เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงครับท่านผู้ชมฮะก็ผมคงไม่ยอมให้โก้อ่านเรื่องความรักอะไรในช่วงนี้หรอก
อ๋อหนูก็ไม่อ่านอยู่แล้วครับผม
นี่
เอาเป็นว่า
จะบอกอะไรให้ฟัง
อยากฟังมากๆครับ
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เนี่ยนะบินฮอตอนนี้เหมือนมอเตอร์ไซค์รับจ้างเลย คือเดี๋ยวก็บินเดี๋ยวก็บิน
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวก็บิน
คือสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ผู้นำประเทศเนี่ยต้องบินลงไปดูโน่นลงไปดูนี่
แต่จริงๆเยี่ยมเลยครับอย่างนี้มันต้องถึงไงคือว่าเดือดร้อนต้องถึงเลย
มันจำเป็น แล้ว กำลังใจด้วย อดีตนายกรัฐมนตรีบรรหารศิลปอาชา
กินอาหารกันไง
กินกล้วยแขกถู
อดีตนายกรัฐมนตรีบรรหารศิลปอาชายังชมเลยน้องไบร์ท
ว่า
ใช่ค่ะชื่นชมคุณยิ่งลักษณ์ใช่
ว่าทำงานได้รวดเร็ว นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นภาพที่ตอนนี้ทุกไม้ทุกฝ่ายร่วมไม้ร่วมมือกัน
ใช่ครับ
อย่างเราเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง
แน่นอน
นะฮะศิลปินนี่ก็เยอะแยะเลย
ทีมงานศิลปิน นี่นำทีมโดยป๋าเบิร์ดเลย
ป๋าเบิร์ดทำอะไรอ่ะ
พี่เบิร์ดธงชัยมิ่งไทยนะครับนำศิลปินแกรมมี่นะครับรับโทรศัพท์การกุศลนะครับมีร้องเพลงนะครับระดมทุนช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับโอ้โหมีเยอะแยะมากมายถ้าจะกล่าวให้หมดเนี่ยเชื่อว่า6 โมงเย็นก็ยังไม่หมด นะครับก็มีคุณเป้เตเลอมีคุณโบสุนิตามีพี่โดมมีเอาไว้ดีกว่าซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยมากันหมด
พี่เบิร์ดไม่เคยนั่งรับโทรศัพท์อย่างนี้นะ
ไม่เค
นี่ครั้งแรก
ยมาจริงๆแล้วต้องบอกเลยพี่เบิร์ดเนี่ยแต่ว่า
คือเคยมาแต่ไม่เคยมานั่งรับโทรศัพท์ขนาดนี้
เข้าใจเคยมาออกคอนเสิร์ตไงเคยมาร้องเพลงช่วยเหลือแต่ไม่เคยมานั่งรับโทรศัพท์อย่างนี้
นี่
แต่งานนี้พี่เบิร์ด่มาเองเลยนะครับแล้วก็
นี ไม่รู้พี่เบิร์ด on หรือเปล่านะคุณเอกราช พี่เบิร์ดรับนะครับเท่าไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ย
พี่เบิร์ดเองจ้า
อะไรอย่างงี้
นะตอนแรกกลับบริจาค
ปามี่
20,000ก็เลยเอาไปจัดไปหนักหน่อย
จัดหนักหน่อยนะครับก็ตั้งแต่2 ทุ่มถึง5 ทุ่มนะครับ ยอดบริจาคนะครับก็เขาบอกว่ากว่า 2,500,000 บาท นะครับ พี่เบิร์ตมีคำพูดที่จะให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมพี่เบิร์ตครับช่วยพวกเราด้วย
คิดว่าพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วก็ช่วยกันอยู่ แรงน้ำมันแรง แต่ว่าแรงใจพวกเราก็อยู่ด้วยนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่าอยากจะเตือนไว้นิดนึงนะครับ อยากให้ทุกคนบอกกับตัวเองนะครับว่าเราต้องรอดเราต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเราเองด้วยนะครับ คือต้องให้กำลังใจตัวเองด้วยเราคงจะ น้ำคงจะไม่อยู่กับเราไปนานนะครับ อีกไม่เท่าไหร่เขาก็ไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ที่บ้านพี่เบิร์ตก็ มาแล้วครับมาแล้วครับ welcome บ้านพี่เบิร์ตก็กระสอบทรายรอบบ้านเลยครับแล้ว
บ้านพี่เบิร์ดก็เตรียมกระสอบทรายเหมือนกัน
บ้านพี่เบิร์ดก็เตรียมตัวนะ ไม่ใช่แบบว่าธรรมดานะครับ
เออ
นี่แหละฮะท่านผู้ชมฮะ พูดถึงการบริจาคเนี่ยผมลืมอีกแล้วใช้โอกาสนี้ได้ไหมฮะแจ้งกับท่านผู้ชมย้ำอีกทีหนึ่งน้องไบรท์
โอ้
ค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมสามารถบริจาคผ่านครอบครัวข่าวสาม
ได้ทางสอง
ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายช่องทางนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ผ่านบัญชีของธนาคารกรุงเทพธนาคารไทยพาณิชย์
ใช่
เลขที่บัญชีท่านผู้ชม ไปที่ธนาคารแล้วถามเขาได้
ใช่ค่ะ
นะฮะและทั้งสองธนาคารผ่านตู้ ATM จะมีโปรแกรมอัตโนมัติบริจาคได้ผ่านครอบครัวข่าวสาม
ครับ
แล้วก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมการโอนด้วยนะคะทั้งสองธนาคารเลยค่ะ
ยอดบริจาคล่าสุดเนี่ยน้องไบรท์ฮะขณะนี้เนี่ยธนาคารไทยพาณิชย์อยู่ที่75 ล้าน4แสนกว่าบาทนะฮะ
ส่วนธนาคารกรุงเทพ105ล้าน9แสนกว่าบาทนะคะรวม2ธนาคาร2บัญชีเนี่ยค่ะ181ล้าน
กว่าบาท
412,000 กว่าบาทนี่
วันการบริจาคผ่าน SMS ครั้งละ10 บาททุกบาทไปช่วยผู้ประสบภัยทั้ง DTAC AIS แล้วก็ True Move นะฮะ
ค่ะตอนนี้ยอดบริจาครวมทั้ง3เครือข่ายนะคะอยู่ที่16ล้าน1แสนกว่าบาทค่ะ
ฮะ
นี่แหละท่านผู้ชมฮะอ้าวคุณเอกราช
ครับ
ผมแทรกตรงนี้นิดหนึ่งก็
ครับ
ถามว่ากรุงเทพน้ำท่วมเป็นยังไงอยากดูเป็นตัวอย่างไหม
อยากดูอยากดู
ไปดูภาพที่มีนบุรี นะฮะฟอร่าวิวเป็นหมู่บ้านนะฮะฟอร่าวิวพาร์คซิตี้
ค่ะ
เข้าแล้วอย่างนี้แหละฮะคุณเอกราชฮะ
หมู่บ้านแบบ
อยู่แถวแถวสุวินทวงศ์ค่ะมีบ้านทั้งหมด 1,600 หลังเนื้อที่เนี่ย800 กว่าไร่30 เซนแล้วเนี่ยตอนนี้ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ
นี่ฮะ แปลว่าจริงๆเนี่ยกรุงเทพใน4เขตเนี่ยมันเข้าแล้วนะฮะ
ครับ
นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งหมู่บ้านจัดสรรนี่แหละฮะคุณโกะคุณเอกราชและน้องไบร์ท
มีนบุรี รามอินทราก็ไม่ไกลดิ
ฮะ
รามอินทราก็ไม่ไกลดิ
ก็ไม่ไกลไง
รามอินทราฝั่งนู้นนะ
โอ้ เดี๋ยวก็รู้
ฮะ
เดี๋ยวก็รู้
แล้วก็แถวนั้นน่ะใกล้เลยนะ
แล้ว
สวนบ้านโกะ นวมินทร์น่ะ
มีกระสอบทรายยังคะ
ฮะ
กระสอบทรายไม่ต้องครับผมเดี๋ยวใช้แม่วิทย์น้ำออกจากบ้าน
เอาไปต่อ
อ่ะมาถึงเมื่อกี้เสนอข่าวของทางเวิร์กพอยต์ไปแล้วที่ไปช่วยน้ำท่วมแกรมมี่ก็เสนอไปแล้วถ้าไม่เสนอ RS จะดูลำเอียงนะครับก็วันนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมทั้งศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ของ RS นะครับได้ร่วมกันอย่างคับคั่งเลยนะครับมาขายเสื้อยืดนะครับมาเดิน ถือกล่องรับบริจาคนะครับที่ห้างสยามพารากอนนะครับนำทีมโดยพี่ใหญ่เลยพี่ปานธนพรนะครับแล้วก็คุณฟิล์มรัฐภูมินะครับคุณโฟคุณมด เกอรี่เบอรี่นะครับผมแล้วก็ศิษย์เก่าก็ไม่พลาดเหมือนกันนะครับอย่างพี่นิ้งกุลสตรีคุณบีมกวีรวมไปถึงคริสโตเฟอร์แล้วก็น้องพิงกี้ด้วย นะครับอ่ะเรามีเสียงสัมภาษณ์แต่ละคนที่ไป รับความช่วยเหลือนะครับนำตู้กล่องรับบริจาคไปให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้บริจาคกัน
เชิญนะ
เชิญครับ
รู้สึกว่ามันร้ายแรงมากนะครับเพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกมากเพราะว่าบ้านผมโดนด้วย บ้านยายที่สระบุรีก็มิดเลยก็เห็นใจแล้วก็เข้าใจแต่ว่าก็ไม่อยากให้ไปเครียดอยู่กับมันมากอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ธรรมชาติที่เราไม่สามารถรู้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้เราต้องช่วยกันแก้ไขแล้วก้าวต่อไปพร้อมๆกันแค่
ก็อดทนแล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะฟันฝ่าอุปสรรคนี้แล้วก็วิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ
ครับก็ คือทุกฝ่ายทุกภาคฝ่ายตอนนี้นี่ระดมช่วยกำลังนะฮะช่วยเหลือนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับอะไรขายเสื้อได้ก็ช่วยนะครับโดยเฉพาะเมื่อวานนี้นะครับผมก็มีว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวว่าจะไม่
อืม
อย่าเพิ่งมองหน้าหนูอย่างนั้นไม่เกี่ยว <laughs> คือคุณสงกรานต์นะครับเตชะณรงค์แล้วก็จุงหวานใจนะครับน้องแอป ทักษะออนนะครับไปช่วยบรรจุถุงยางชีพ
อ๋อที่ดอนเมืองไง
ถูกต้องที่ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุทกภัยหรือสปภ.ดอนเมืองนะครับรัฐบาลได้จัดตั้งขึ้นมา
อืม
นะครับเขตแถวดอนเมืองนี่น้ำก็กำลังจะเข้านะ
ถูกต้อง เฮ้ยไม่เข้า
ไม่เข้าเหรอ
ผมก็ไหลตามไปดอนเมืองมันสูงชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว
ยังค่ะยัง
ดอนเมือง
ดอนน่ะดอนของเมืองอ่ะ
จริงไหมเนี่ย จริงไหมเนี่ย
จริงดิ
อย่าโกหกนะ
ไม่โกหก
โอเค นะ
พี่หน่วยอยู่ไหนแล้วน่ะ
ไม่อ่ะ
พี่หนุ่ยอยู่แถวดอนเมืองป่ะพี่
ไม่เลยไป
ใช่เปล่า
เลยดอนเมืองไป
ถ้าพี่หน่วย
เขาอยู่แบบ
มีสิท่วม
ถ้าที่พี่อยู่พี่อยู่ถ้าเป็นคอนโดที่พี่อยู่ปัจจุบันเนี่ย
ไม่เปิดเผย
อ่า
หรือที่ผมรู้ก่อนหน้านี้เนี่ย
อ่า
ท่วม
จริงป่ะ ท่วมคอนโดแล้วจะอยู่กัน
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
ยังไง
พี่หนุ่ยเขาอยู่ชั้นสูง
คืออยู่ข้างบนได้แต่จะออกไปไหนมาไหนยังไง
เรือ
อ๋อ
ไฟSOS
นี่ฮะ
เดี๋ยวนี้ไปปัก
ท่านผู้ชมฮะ
ไปปักที่บ้านพี่หนุ่ยก่อน
สิ่งหนึ่งที่ผมจะพาโก๊ะตี๋วันนี้ไปด้วยเนี่ยนะคือผมจะไปให้กำลังใจอยู่ด้านนอกและทำท่าอย่างนี้โชคดี
อะไรอะไรอะไรไม่เอาสิอย่าออกตัวดิโอ้ออกตัวรอบฟรีเลยอ่ะ
คือ จระเข้
โอ้
เป็นที่ยืนยันนะว่าในเขตตัวเมืองอยุธยาเกาะเมืองมีจระเข้อยู่เป็นจำนวนมาก
กลัวอะไรไก่ทองมาเองนี่ลูกหลานไก่ทอง
เฮ้ย
เอาอะไรจับ
แม่เป็นคนพิจิตรนี่เดี๋ยวจะปราบไปดูไอ้เข้เนี่ย
โอ้โห เนื้อ
ญาติเยอะเหลือเกิน
เนื้อมันเยอะไปแล้วเนี่ย
ปะโถ
ไก่ทองก็ไม่ใช่ไก่ทองคือจระถ้าพิจิตรคือจระเข้ ไก่ทองก็มาจากที่อื่น
ไก่ทองก็มาปราบจระเข้ไงมาปราบชาละวันไง
หรือว่าเป็นพ่อของจระเข้เลยเหรอ
เออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ฮะ ฮะ
ไม่ใช่แล้ว เอาสัญญากับคุณผู้ชมก่อนว่าวันนี้จะไปกับหนูไม่อยู่ฝั่งนะ
อยุธยาไปแน่
ลงพื้นที่ด้วยหรือเปล่าไปจะ
ว่ายน้ำไม่ได้
ใส่เสื้อชูชีพไง ใส่เสื้อชูชีพไปสัญญากับคุณผู้ชมก่อนว่าจะไป
ข้ามแม่น้ำป่าสักและข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ด้วยเจตสกีของพี่โก้นะ
เดี๋ยวจัดการให้
น้องนั่งมาแล้วพี่ยุทธจะไม่ไปเขานั่งเจตสกีพี่โก้นี่แหละ
ท่านผู้ชมฮะ ผมขออนุญาตแจ้งกับท่านผู้ชมตรงนี้ก่อนนะฮะว่า รัฐบาลเมื่อวานนี้ครม.คุณเอกราช
ค่ะ
รัฐบาลตัดสินใจตัดงบของทุกกระทรวงทบวงกรม
อืม ใช่ค่ะ
10% ใครได้อยู่ 80,000 เอามา 8,000
ครับ
อย่างนั้นแหละ
ใครได้ 100,000เอามา
ค่ะ
10,000เอามาเป็นงบฟื้นฟูน้ำท่วม
ก็คาดว่าจะสักประมาณ
อ๋อ
10,000 ล้านบาทรวมทุกกระทรวง
แล้วถ้าไม่ส่งบัญชีภายในเวลาที่กำหนดเนี่ย
ก็คือภายใน2วันนะคะ
ให้สำนักงบตัดเอง
นั่น
โอ้โห
นี่มันภาวะการที่นายกรัฐมนตรีเด็ดขาดเลยนะฮะ
มันต้องอย่างนั้นมัน
ฟื้นฟูหลัง
ใช่
ต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น
น้ำท่วมใช่ไหมฮะ
ฟื้นฟู
วันนี้สำคัญ
ฮะ
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นทุกกระทรวงต้องตัดงบออกมา 10%
ค่ะ
เอามาช่วยเหลือก่อนเดี๋ยวค่อยไปทำอย่างนั้นอื่น
ส่วนวันหยุดก็ตกลงนายกไม่เห็นด้วยเพราะเกรงว่าเดี๋ยวประกาศวันหยุดข้าราชการเลยหยุด
ใช
แล้วเล่ยไม่ได้ช่วยประชาชน
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหน่วยงานไหนข้าราชการเดือดร้อนน้ำท่วมเนี่ยก็ให้หยุดได้
ครับ
ค่ะ
แต่โดยเป็นดุลพินิจของหัวหน้า
อืม
การบริจาคเนี่ยนะฮะ รัฐบาลตัดสินใจว่าให้หักลดหย่อนภาษีได้ 1.5 เท่า
ใช่ค่ะ
เดิมเนี่ย1เท่า นะฮะนี่ก็เป็นประมวลล่าสุดเนี่ยนะฮะแล้วคุณเอกราชผมก็มีความคืบหน้าจะแจ้งกับคุณนะฮะ 7:15 วันนี้นี่ข้อมูลกรมชล
ระดับน้ำที่สะพานพุทธนะครับ
สูงสุด
สูงสุด 2.15 เมตร
จากระดับน้ำทะเลปานกลาง
ครับ
ระดับคันกั้นน้ำอยู่ที่
2.50 เมตร
แปลว่าต่างกัน35 เซน
ไอ้ยะ
ต่างกัน1ไม้บรรทัด คันกั้นน้ำกับ ตัวแม่น้ำที่สะพานพุทธ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปตกใจมันขึ้นขึ้นลงลง
ค่ะ
เราก็หวังว่าต่อไปเดี๋ยวมันจะลง
เดี๋ยวมันจะลง
แต่วันนี้น้ำทะเลหนุนเริ่มหนุนนะ
แล้วขอให้
ใช่
แต่ขอให้แดดแรงๆมันจะได้ระเหิดระเหยไป
นี่
แล้วก็อยากให้มีฝนตกลงมาอีก
แล้วก็ล่าสุดนะฮะ น้ำในคลองสูงเรือแสนแสบประกาศงดวิ่งแล้วนะฮะ
อ๋อมันมีคลื่นใช่ไหม
น้ำในคลองแสนแสบนะฮะ แล้วก็นี่ฮะท่านผู้ชมฮะสปภ.ประกาศว่าน้ำทะลักผนังกั้นน้ำเข้าหลังนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคแล้ว
ครับ
ขณะนี้กำลังมีการอพยพทั้งผู้ใช้แรงงานและชาวบ้านออกจากนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคแล้วครับ นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะฮะ
ครับ
วันนี้ก็จะเตรียมตั้งคณะกรรมการ3ชุดด้วยในส่วนรัฐบาล
ใช่ค่ะทั้งหมด3ชุดด้วยกันแล้วก็เดี๋ยววันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะลงนามนะคะ
นี่ฮะ
เพื่อจะมาช่วยเหลือเรื่องน้ำท่วมนี่แหละค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมฮะเราจะพยายามเกาะติดสถานการณ์รายงานกันเข้าไปเนี่ยนะส่วนวันนี้เราคงลาไปตรงนี้นะ
ครับแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ใจเปล่าขึ้นก้อยตึงไอ้ซึ่งปล่อยตึงไปเลย
ไป
ชูชีพยังไม่มี
ไปดิ
ไปเปล่า
ไปดิ
ฮะ
ไป
โอ้ no
หนูใจอยู่แล้วพี่ยุทธดู
ชูชีพไปค่ะพี่หนุ่ย
เอาขึ้นไปบนเรือแล้วจบเลย
ชูชีพมาชูชีพมา
เอาขึ้นไปบนเรือ ใจเปล่าใจเปล่า
โต
พี่หนุ่ยมาแล้ว
ไม่โชคดี
อ้าว ไม่เอาสิพี่ยุทธจะทำกับหนูอย่างนี้สิ
เราลาไปตรงนี้ด้วยภาพโกะ
ไม่
โชคดีเจอกันยศ
ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาไป
โอเค
บ๊ายบายพี่เก๋อ
อ้าว
เอาไปดิ
โอเค
ใจเปล่า
ใจ
ใจเปล่า
ได้อยู่ได้อยู่พร้อม
โอเคไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไป